วันนี้ครับผมจะมาทำคลิปปั๊มคนดูนะครับ ก็คือแบบคลิปพากย์ไทยไฟท์นะครับผม อ้าวไปฝึกพากย์แล้วคลิปนี้ก็จะมาย้อนดูไทยไฟท์น่านล่าสุดแล้วครับ วันเสาร์ที่สามเมษายนนะครับผม เป็นคลิปการน็อกสุดโหดนะครับ ระหว่างแสนสถานปะทะกับนิโคลัสอะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้ครับ คลิปนั้นเราไปดูกันเลยครับ
ร้อนมากผมอยากกินไก่ในน้ำเย็นๆไม่ได้เลย
ยกที่หนึ่งเริ่มครับจับมือจับไม้ครับ
แต่มันร้อน
มา
เราต้องนั่งกินในน้ำครับ ครับ
ยกที่หนึ่งชก
เอาละครับยกแรกครับท่านผู้ชมครับ
มาครับดูอะไรไม่ทันเลยครับ จังหวะนี้โดนต่อยแลกกันอยู่ครับจังหวะนี้แสนสถานแสนสถาน
หมัดหนึ่งสองครับแสนสถานสงสัยจะรีบครับมีธุระมีธุระรีบไปหาสาวหมอลำ
โอ้จังหวะนี้ครับผม จังหวะนี้ครับผม จับจังหวะโอ้โดนล้มเข้าไปครับโดนหมัดขวาเข้าไปครับแสนสถานล้มเข้าไปครับ
โดนแล้วขวาครับแสนสถาน
โอ้โหจบเร็วจัดกรรมการนับครับ
อ้าว นะฮะเผลอไม่ได้ครับเพราะว่า
ไหวไหมไหวไหมไหวไหมกรรมการนับหนึ่งสาม
ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับดูกล้ามเนื้อดูหุ่นครับสูงยาวเข่าดีแล้วหมัดคมด้วย
สี่ห้าหก เจ็ด สิบป้าบอ่าสู้ครับสู้ครับแสนสถานไหวครับผม
โอ้โหจะรีบไปหาสาวหมอลำซะหน่อยครับแสนสถานครับเอาละครับต้องให้ผ่านจุดนี้ก่อนดูกล้ามเนื้อดูซิกแพคครับ
อ่าตั้งการมาโดนหมัดซ้ายของฝรั่งเข้าไปครับ อืมแข้งขวาครับ
โอ้โหนิโคลัสเมนเดส
โดนครับ โดนนิโคลัสยำแล้วครับจังหวะนี้
แกใหญ่ครับแกใหญ่ครับ
ปิดหน้าปิดตาครับ ปิดหน้าปิดตาครับเราต้องพาให้เกียรตินักมวยนะครับจังหวะนี้
ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ของม้าโอ้โหสุดๆเลยครับม้าแกใหญ่มากใช่ครับ
มามา อืม หมัดขวาของแสนสถานหมัดซ้ายหมัดขวา
ขวาครับ มาสู้นะครับแสนสถานครับวันนี้ครับ
ตอนนี้กำลังแลกกันอยู่ครับแข้งขวาของนิโคลัสไปครับ
ใจเย็นๆครับต้องนิ่งๆดูครับ
หมัดซ้ายหมัดซ้ายแสนสถานหมัดซ้ายหมัดขวาโดนศอกครับโอ้โหตีเข่าครับ
ค่อยออกให้เข้าแล้วไป ห้ามเผลอห้ามพลาดครับ
ตีเข่านิโคลัสตีเข่าครับตีเข่าซ้ายเข่าซ้ายครับผม
พยายามเข่านะครับแสนสถาน
เข่าซ้ายโอ้โห
โอ้ล้านนี่แกแข็งแรงครับดูกล้ามเนื้อท่านผู้ชมดู
มาเริ่มเดินเข้ามา
ขาโอ้โห
ตีเข่าเข้าไปครับโอ้โห
โอ้
นอกเลยครับผม
สลบไปเลยโอ้โห
นอกเลยครับผม
เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ก้มกราบเลยนะครับนิโคลัสเมนเดสครับ
หลับเลยครับ แสนสถานหลับเลยครับผม
ก้มมาครับโดนเข่าขวา โอ้โห
ก้มกราบเลยครับพี่ชาย
ก้มกราบครับหวานใจน้องดอกเหมยสาวหมอลำซิ่งครับ
พี่ชายเราก้มกราบเลยครับโอ้โห
นอนแผ่หลาเลยครับนี่ครับเพื่อนๆมาเชียร์กัน
จบเร็วมากครับ
เรียบร้อยโอ้โหคุณพพรมาสิต้องปรบมือให้ครับ
ดีใจครับ
นี่ครับเป็นดาวรุ่งแน่นอนครับของไทยไฟของเรานิโคลัสเมนเดสจำชื่อเขาไว้ให้ดีครับ
ยังไม่ได้สตินะครับแสนสถานนะครับผม
เหยียบเล็บปู อายุ ยี่สิบแปดปีครับดูภาพช้าๆกันครับ
พี่แสนน้องขึ้นเปะเดี๋ยวดูครับภาพช้าครับ
ดูครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเตะพับในก่อนครับ
หมัดซ้ายแสนสถานแข้งซ้ายไปครับผม
เตะพับในก่อนอัปเปอร์คัตขวาครับ
จับจับอ๋อล้มลงไปก่อนครับนี่คือนัดแรกครับโดนหมัดและล้มลงไปครับผม
แรกนะครับที่แสนสถานโดนนับไปก่อน
อันนี้ดอกสองครับศอกซ้ายไป
แล้วก็ดูครับ
แข้งขวาไปครับเห็นไหม
โอ้ย
หลับครับผม
แม่แทงโดนคางหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งครับ
หลับครับอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับ ศอกซ้ายงัดแข้งขวาเข้าไปครับผมสลบเหมือดไปเลยนะครับผม
โอ้ยโดนคางครับคุณสมจิตครับโอ้โห
มานี่ช้าๆครับ
ทั้งกาดทั้งแทงครับแรงมากลูกนี้ดู
ศอกซ้ายนิโคลัสเข้าไปแล้วก็งัดงัด
ก้มย่อเข้ามาเหนียวเหนียวดึงแทง
งัด งัดกระแทกหน้าเข้าไปครับผม
เข้าไปโอ้ย
หลับเลยครับดูหน้าพี่เขาสิ
ดูนะฮะ โอ้แรงมากแรงมาก
อ่ามาโดนศอกซ้ายไปก่อนนะครับ
ดูฮะขนาดตั้งการเอาไว้นะแล้วดูกล้ามเนื้อดูกล้ามเนื้อมันลายกล้ามเนื้อแข็ง
ดูกล้ามเนื้อเขาครับดูกล้ามเนื้อตอนงัดงัดงัดทั้งงัดโดนเข้าไปล้มครับผม
เข้าไปโอ้ยดอกเหมยเอ้ยดอกเหมยดอก
เรียบร้อยเลยครับอ่าเดี๋ยวดูอีกช
จะมีแรงไหมอย่างนี้
็อตหนึ่งครับศอกซ้าย
ไม่รู้ครับต้องถามดอกเหมยดูครับดอกเหมยต้องรอก่อนต้องรอก่อนครับต้องรอก่อนดอกเหมยบานก่อนโอ้โหดูครับโอ้โหโดนแขนแล้วก็แทกเข้าไปครับ
งัดงัดเข่างัด โดนเข้าไปครับผม อืมอันนี้เป็นภาพ slow แล้วครับผมภาพช้าฮะ เดี๋ยวดูแผลนะครับแตกเลยครับ
ครับท่านผู้ชม แตกแตกด้วยครับ โอ้โห แผลเวอร์เลยครับ
นี่พี่แกโดนเข่านะครับยังแตกขนาดนี้นะครับผม
แผลจากเข่านะท่านผู้ชมแผลเวอร์เลยครับคุณผู้ชมครับ ดูว่าแรงแค่ไหน
อ่ายังไม่ได้สตินะฮะ
โอ้โห ต้องเป็นกำลังใจให้แล้วครับแบบนี้
เป็นกำลังใจให้เลยครับจังหวะนี้ฮะ
โอ้เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้นี่นอนเปลเลยนะครับ ยังไม่ฟื้นเลยนะครับแสนสถานครับพบกับคุณเป๊กคุณเดี่ยวครับบนเวทีครับ
เดี๋ยวมาดูประกาศผลจริงๆจังๆครับผม
สุดยอดจริงๆนะช่วงเขายาวจริงๆนะแล้วก็แข็งแกร่งจริงๆนะครับฉะนั้นปรบมือนะครับ กับผู้ชนะของเรานะ The winner
The winner is
The Black Bull Nicolas Bendes
นิโคลัสเวนเดสเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะนะครับ โฆษณาอะไรครับพี่ โอเค ชนะไปครับผม อืม winner is นิโคลัสเวนเดสไปนะครับผม
ก็ครับ จากสรีระหุ่น การชกความแข็งแรง
โอ้ชกได้มันเดือดเหลือเกินครับพี่
นี่ครับจับตาดูให้ดีครับนิโคลัส นี้นะมิสเตอร์ป๋อง ถูกต้องครับ สุดยอดมากๆนะครับ ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลัง
โคตรเทพครับโอ้โห
แสนสถานผู้แพ้ครับพักก่อน
เทพจัดครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ